แสดงว่า โดนยำเละแล้วน่ะกนก คนในวอลเหลือแค่4 คนเอง เอาดิเอามาดิ
รอตายตาย โอ้โห
โหนอนเกิดการเลยเว้ยรีเพื่อนเลยรี เดี๋ยวรีเพื่อนเองเดี๋ยวรีเพื่อนเอง
เฮ้ยพี่ผมดีแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่เล่น
โอเคครับ เพื่อนตื่นมาเร็วตื่นเร็ว
โอเคสวยเก็บไปอีกหนึ่ง
เพื่อนตื่นเร็ว
สวยรีเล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 ยเดี๋ยวเล่นเองรีเลยรีเลย
สองคนแม่งคิดไฟว่ะเชี่ยมาฟักครับ
ไอ้เชี่ยโดนลุมละกูสวยละ ไม่เป็นไรรอเป้าให้เพื่อนเรา เยอะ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 โอ้3-1เลยเหรอไอ้เหี้ยเยอะไปไหนนะไอ้สัส โอ้นี่กูถ่วงเวลาตั้งนานรีได้แค่เนี้ยนะ ไอ้เหี้ยกนกเยอะชิบหายเลย มาสู้เขาบูสู้เขา สวยสวยต้องงี้ดิครับ
เดี๋ยวรีเพื่อนอยู่
ทำเหี้ยอะไรนี่ไงโดนอีโมไปดิทำเหี้ยอะไร
พี่
นี่ไงเก็บไปอีกหนึ่งไอ้ควาย
ทำไมกูชุบไม่ได้วะพี่ฝากชุบไปดิ
นี่ไงควายชุบต่อหน้าไอ้สัตว์ อุ้ยเฉียเออเอาดิเอาดิเอาดิสัตว์เอาดิ เอาดิวะ ไม้ถอยไปไม้ถอยไปไม้ถอยไป
ครับ
โอ้ยวุ่นวายชิบหายเลย
พี่ชายมีชื่อเราสองคนว่ะ
อ๋อสัตว์ฟอร์มด้วยมึงอ่ะ
ดีรีเพื่อนเลย กูวอลหลุดนี่หว่าเดี๋ยวเข้าวอลแป๊บ กนกเหล็กตัว
เฮ้ยพี่ชาย
ไอผมเอง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เฮ้ยใครตายแล้วกลับเข้าวอล
ลุกขึ้นมาไอ้พวกเขี้ย
ใครตายแล้วกลับเข้าวอลไว้นะกลับเข้าวอลไว้นะ
ไอ้พวกเขี้ยกำกับพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์จับมันมารวม จับมันมารวมเลย
เฮีย
มึงจับมันมารวมให้หมดเลย เอามันมารวมตรงนี้ให้หมด
ต้องมีสักไฟอ่ะต้องชนะ
จับมันมารวมตรงนี้ให้หมด เอามันมากองเอามันมากอง
มันตั้งค่าตรงไหนเนี่ย
เอาไงเล่นไหนพี่
ชื่นครับ
หน้าโรงเรียนเราของอะไรอ่ะโรงเรียนเราเต็มเลย
เดี๋ยวขอไฟชื่นก่อนนะเดี๋ยวกลับไปช่วย
ชื่นใช่ไหมชื่นใช่ปะ
เชิญ
กำลังไปกำลังไป
เหลือไม่กี่ตัวเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
กันกนกอยู่หน้าโรงเรียนละ
บูเว้ยบูเว้ยบูบูบูเข้าไป
รีเพื่อนหน่อยดิรีเพื่อนหน่อย
กนกอยู่ไหนนะครับ หน้า
อยู่หน้าโรงเรียนแล้วล่ะครับ
กนกก็มาไอ้เหี้ย
บูเว้ยบูเว้ยบูเว้ย
บูโอ้ย
มึงจะหมุนตีทำไมล่ะมึงมาตีอย่างนี้ดิ จอก
เอาดิกำลังหนึ่งหนึ่งกับรองประธานอยู่เลย แม่งหลบมันวาร์ปจังวะ วาร์ปไปไหน
มึงคิดว่าโก้มากมั้งมึงคิดว่าโก้มามั้งหัวแตกที่หนึ่งคีสองอะ
บูรีไฟด้วยครับบูรีไฟด้วย
ขี้กระจอกว่ะกระจอกว่ะตายสองกระจอกว่ะจอกว่ะ
มิกเอาดิมิก
ตายสองอะตายสองเก็บบูหมดละเอ้ยเก็บชื่อหมดละ ตรงเนี้ย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโดน
เหี้ยอะไรมึง
มิกมานี่หน่อยมานี่หน่อย มารีไฟก่อนมารีไฟก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่เนี่ยนอนแองแมงอยู่ตรงนี้เห็นเปล่าอยู่กับศพมันเนี่ย
นอนแองแมงไงนะกูหลานเก็บไปสองแล้วว่ะ
เออกูเพิ่งเก็บไปตัวเดียวเอง
กูรีหน่อยกูรีหน่อย
เด้งศพละเด้งศพละชุบดีๆไม่ชุบประชาชื่นขึ้นมาได้สัส
อันนี้ลองมาทานป่ะ
ไม่ลองมาทานมันเล่นอยู่นู่น
แล้วเนี่ยที่นอนแองแมงนี่ใคร
แองแมงไม่รู้ เออไม่ใช่นี่รองประธานเนี่ย
ก็
ใส่ต้องเล่นมีดแล้ว
โอ้คนเดียวเก็บก็ไม่ได้ ดูนี่
เออสวย
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกลับเข้าวอลก่อน คนเดียวเองคนเดียว
ตัดผมไหมวะขอตัดผมมึงมานะ
เออตัดผมไปลองไปตัดผมรองประธานอะรองประธาน
ตัดผมประธานเลยดีกว่า
เอากูไม่ได้ถืออาวุธเหรอวะเนี่ย
จะตายจะตาย
แต่นะเฮ้ยพี่ชายมึงขอดิ
แจ็คตัดผมประธานว่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ที่เหลือที่โรงเรียนเป็นไงบ้างครับโดนบุกเหรอ รีบเคลียร์
ตัดผมไปแล้วหนึ่ง
ครับหมดแล้ว
ตัดผมไปแล้วหนึ่งตัดผมไม่หมด
ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างครับ
ที่โรงเรียน
หมดแล้วครับ
โอเคครับตรงชื่นก็เคลียร์แล้วนะชื่นก็เคลียร์นะชื่นเคลียร์แล้ว
เอา เป็นลงมาเหรอ
ไปไหนต่อครับเนี่ยไม่งั้นผมจะไปฟาร์มต่อนะ
ไปอินต่อปะล่ะ
พี่บอลเล็กไรพี่
ต่อ
ไปอินต่อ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 
บอกให้
พี่บัวรอบอลเล็กไรพี่
947ครับ947
ไปอินต่อไปอินต่อไปอินต่อ
โอเคเจอกันที่อินเลยครับ
อิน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 ไปนะอินไปนะอิน
บิ๊กกูยังไม่ได้เบิกเขาเล่นกันยังอ่ะ
เล่นกันละ
เล่นกันแล้วเหรอ
อือฮึ
ไวไปไหน
เก็บหมดละ
หมดแล้วกูยังไม่ถึงโรงเรียนเลย
ขอตัดผมหน่อยละกัน
เรียนมีปะ
หมดเหรออินมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย อินมีแค่นี้เหรอไปเรียกพี่มาดิ
จะล็อกรถทำไม ดูในโรงเรียน
อินเงียบอินเงียบอินเงียบอินไม่มีคนเลย
เออว่ะอินไปไหนหมดหมดแล้ว นี่ไงเรียนอยู่
มีสองตัวมีสองตัวข้างใน
สองตัวหลุด สามตัว
มีสามหลังอีกไอ้หลังอีกสองมีสี่มีสี่ข้างในมี
ไปติดคีย์น่ะดูทรงว่าแจ็คน่าจะโดนคีย์น่ะ
ได้อยู่เล่นได้อยู่
สองตัวมีผู้หญิงด้วยแต่ผู้หญิงไม่ได้ใส่ช็อปเล่นได้ปะมันใส่ช็อปอะ
ไม่ได้ให้มันใส่ช็อปให้มันใส่ช็อปก่อน อย่าช็อปไม่ใส่อย่าตีเล่น
ใครเล่นไม้ระวังโดนมีดสวนนะ
รีเพื่อนด้วยนะครับรีเพื่อนด้วยนะ
ขึ้นมา
อยู่ไหนพี่
อยู่อินครับอยู่อิน
ได้พี่ได้
อันนี้ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว มีคนเมื่อกี้มีคนบอกว่าอยู่ไหนพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยแค่นั้นเล่นกันไม่ได้จริงเหรอเดี๋ยวเอาเทคต้มเสร็จเล่นส่วนมา
มิกรีเพื่อนหน่อยมีคนล้มป่ะ
ใช่ใช่มีคนล้ม
รีเลยรีเลย
ไปโกนหัวเลยอันนี้อาจารย์ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงจำชุดกูไม่ได้จริงๆอะ
ช่วยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนอีโมติดละ
อีโมไปหนึ่ง
อินเคลียร์แล้วอินเคลียร์แล้วเหลือตัวเดียวในห้องพยาบาล
ตัวเดียวขอ โอ้โหเล่นไม้เดียวเลยโอเค
หมดแล้ว
กลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้กลับโรงเรียนก็ได้
ผมไปฟาร์มต่อ
คืนนี้บันเทิงแน่
โอเคได้ครับได้
เปิดศึกกับเขาไปเยอะ
รถกูหาย อ๋อ
ไม่ติดขี้อ่ะโอ้เม็ดแรกไม่ติดขี้
อ่ะเบิกรถตรงไหนโรงเรียนเฮียเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ถ้ามีอะไรวอลบอกนะผมไปฟาร์มก่อน
ได้ครับได้ฟาร์มเลย อ๋ออยู่ฝั่ง
มันน่าจะมีนะแบบ ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็พ่นสีใส่เลยอ่ะ
พ่นสีอะไรวะ
พ่นสีหน้าสถาบัน
อ๋อประเทศบางประเทศก็มีอยู่ มาขึ้นมา
ไปไหนต่อ
กลับโรงเรียนดีกว่า ได้ไฟสองโรงเรียนแล้วเดี๋ยวรอกระหนกมาบุก
แกโดนบุกว่ะเอาไงดีวะเพื่อนเราไปหาบุกต่ออ่ะ
เอาชื่นไปละพี่
ชื่อเหรอไปดิ
ชื่นเพิ่งไปมาเมื่อกี้นะชื่นมันเละไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูให้พี่ เนี่ยมันเล่นอยู่พี่มันเล่นกับอินอยู่อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไป
อินตายหมดเลยอินตายหมดเลย
เรา
งั้นเราไปแจมดีกว่า
โรงเรียนมันพี่เรา
หลัง5ไป4แล้วอ่ะ
กำลังไป
4คิวติดต่อแล้วยังไม่ตายเลย
ไปประชาชื่นไปครับประชาชื่นเลย ประธานไม่อยู่เราก็ต้องพาคนเราเลยนะชื่อเรา
เอ้ยใครลงอ่ะ
เอ้ยบูใจเย็นบูใจเย็น
จอด
มาแล้ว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 
เอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
มา
แค่นี้เหรอเอาเลย
เล่นเลยก็ได้เลยเพื่อนเล่นแล้วต้องเล่นแล้วล่ะ
ไปลุย
กด N เลย
กระโดด
บูเว้ยบูเว้ยบูเว้ย
บูเว้ยบูเว้ย
สวย
มีใครมีนี่ป่ะมีเกาะเหลือป่ะเกาะหมดแล้วตั้งหมดแล้ว
ไปสอง
ขี้หัวไม่ดี
มีเกาะไหมลอง
วิ่งหัววิ่งอ่ะ
เมกาเคียวแล้วแจ็ค5ตัวละ5ตัวละ
สวยสวยสวย
ลำส่วนไม้ไม่เป็นเดี๋ยวให้ผมเล่นกับไม้ให้กับไม้เล่นกับไม้เองนะเดี๋ยวผมเล่นมีกับไม้เอง
เฮ้ย
ตีอะไรของมันเนี่ย
ไม้นี่ขอ5ตัวแล้วนะแจ็ค
รออีโมเลย
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดน
โอ้ยตบหน่อยดิเฮ้ย
คนปับเลย
โอ้เกาะกูหายแป๊บนึง โอ้โหโดนไม้เดียวเลยกำลังง้างเลย
รีไฟหน่อยรีไฟหน่อย
รีไฟด้วยนะ
เฮ้ยโดนว่ะมาเพื่อโดนต้นตีนยิง
กูล้มไป2เลย3นะมึงล้มเหรอมิก
ล้มไง
กูเห็นแล้วหัวเม่งล้มอยู่นั่นน่ะกูเข้าลึกไปหน่อยเมื่อกี้
ไม่เชื่อเราไม่ก่อกลุ่มกัน เอาเดี๋ยวเนี่ย การแย่เลยการแย่
เมื่อกี้เรามากี่คนวะมาน้อยเหรอทำไมล้มมันหมด
นี่มัน ล้มมันหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันอยู่ดีล้มหมดเลย
ผมมาแพ้ไฟนี่
ยังไปมาแพ้ไฟนี้
เมื่อกี้เห็นประธานชื่นเปล่าวะ
ใช่ใช่มีประธานมีทั้งประธานแล้วรองประธานอยู่ใน
ประธานเราไม่อยู่อ่ะมีแต่รองไม่พาเล่นเลย เราต้อง
เราก็พาเล่นกันเอง
เออพากันเล่นเอง
ชุบหน่อย โดนอุ้มแล้วไม่รู้เนียนอยู่มันไม่เห็นมันไม่เห็นเนียนอยู่
นี่ไงรองประธานเพิ่งจะมาไอ้เหี้ยไฟเขาตายหมดแล้ว คนเรามาไม่พร้อมกันเมื่อกี้มากันน้อยเกิน
เร็วๆรีหน่อยรีไว้หน่อย
ดีไม่ทันอยู่ลึกขนาดเนี้ยดีไม่ได้หรอก
โอ้โหล้มโอ้โหล้มกันรัวๆเลย ไป เล่นอะไรกันเนี่ยโอ้
ตายเกลื่อนนี่
นกรวมโรงเรียนครับ รวมทำไมอ่ะเฮ้ยมันจะเอากันแล้วอ่ะ
เราต้องกลับไปโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวแพ้ไฟนี้เดี๋ยวเกิดกลับโรงเรียนเลยนะกระหนกอาจจะบุกก็ได้
ให้มันบุกมา ให้มันบุกมาเอามันมาโม่
หมดแล้วอินหมดแล้ว
ไปทำธุระแป๊บ
ได้ไฟสุดท้ายใช่ไหม
ไฟสุดท้ายเพื่อศักดิ์ศรีของบุรณะ บุรพารัศมี
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเนี่ยคืนนี้ เฮ้ยเชียใคร
มีคอนเสิร์ตเหรอแบบคอนเสิร์ตแบบพี่โป่งเลยปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยยังเซอร์วิสฟิโอ โหลโหลโหล
ไม่ได้เข้าวอลเลยเหี้ย
โหลโหลเข้าวอลกันยังครับทุกคนเพื่อนๆเข้าวอลกันยังเข้าวอลกันยัง เข้าวอลกันยังเข้าวอลกันยัง
รอมันบุกมาก็ได้มั้ง
เนี่ยเพื่อนๆเราเตรียมกันเต็มแล้ว
เรียกได้กลับมารวมที่บ้านแล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วก็โพสเรียกเลย
เกมโคตรบั๊กเลยอ่ะพูดไม่เกมบั๊กมาก
เราไปบุกเขาไหมพี่
บุกมาเมื่อกี้ยับเลย บุกมาเมื่อกี้ยับเลย
มาเมื่อกี้ยับเลย
ไม่พร้อมกัน
ไปไม่พร้อมกัน
ไปพร้อมกันนะผมไม่มี
เดี๋ยวเรารอก็ได้เดี๋ยวมันก็บุกนะประชาชื่นมันรวมโรงเรียนแล้วประธานมันกลับมาแล้ว
มาพี่กระโดดมากระโดดมา
กระโดดมาเหรอ
โรงเรียนหน้าโรงเรียน
เฮ้ยกระโดดมาหน้าโรงเรียน
ขับไปอ่ะ
เขามาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรอ่ะ
ใครขับ
ทำทรง
อ๋อมันมาดูลาดล้าวเดี๋ยวมันก็บุกเดี๋ยวรอเลยรอเลย เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมาทางรถเมล์เลยไอ้เหี้ยกระโดด
ขึ้นมาบนกลับข้างบน
เต็มเลย
มาบน
กลับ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  ไปเล่นเนินไปเล่นเนินไปเล่นเนิน
เล่นเนินเล่นเนินเล่นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินเร็ว
นายก
มันขึ้นมาเลย
นายกมาทำอะไรเนี่ย
เล็กมาก
ไอ้ใครก็ได้ที่มีปืนขึ้นไปบนเสาสูงอ่ะ
เพื่อนเดิน
เปิดไหมเปิดไหมว่าละบูเลยบูเว้ยบูเว้ย
รอเลยรอเลยรอเลย
เข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามา
บูเว้ยบูเว้ย
ข้างบนไม้เล่นเลย
บูเว้ยบูเว้ย
เล่นเลย
ระวังไม้เล่นไม้ระวังเพื่อนด้วยนะระวังโดนเพื่อนด้วยนะ
เขียว
เวลามีดแทงอ่ะไม้ยังเพิ่งเข้านะมันโดนหัวเพื่อน
เฮ้ยใครอยู่กลางรุ่นคนหนึ่งอ่ะ
ไม่
เพื่อนเราโดนละโอ้โหเพื่อนเราไป
ขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่น
ตาย
มาแล้วมาแล้วมีปืนด้วยนะมีปืนด้วยนะยิงออกมาแล้ว
โอ้โหโคตรเยอะเลย
มีปืนไปเก็บตัวปืนก่อน
กระหนกเยอะเลยกระหนกเยอะเลย
มาแล้วมาแล้วเลย
อุ้ยเชี่ยมันนัวมันตีกันเองมันตีกันเองตายกูตาย
เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง
เสียงเด็กน้อย
รีเพื่อนนะรีเพื่อนนะ
อะไรใครว่างใครว่างมีเพื่อนเลย โอ้โหกูโดนลุมละ
เฮ้ยเหมือนเราได้เปรียบเหมือนเราได้เปรียบ มั้ง
เอาดิ
เรากำลังจะแพ้เนี่ย ไปนี่เรากำลังจะแพ้
เรากำลังจะแพ้เราจะแพ้ไม่ได้
จะแพ้ไม่ได้ชุบชุบไม่ถูกคนเออ
แพ้ไม่ได้ เสียศักดิ์ศรีทำอะไรเอ้ย ทำอะไรมัน สไลด์ไปไหนเลยเฮ้ยโอ้โหตีโดนเพื่อนเองเนี่ยชิบหาย
อะไรอ่ะ
ไปไหนเอ้ย โอ้โหโดน
ไอ้เหี้ยแก่มาดิ เชี่ยโดนลุม
เยอะเยอะเยอะ
เรามาทางตายเรามาทางตายเรามาทางตายหลานที่เรามาทางตาย
เยอะเยอะกระหนกเยอะตอนนี้เราเริ่มเสียเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้ว
เรามาทางตายเรามาทางตายหลานขั้นเรามาทางตายละ
สวยสวยสวย เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเยอะเลย
ไอ้เชี่ยหลานโดนอยู่ข้างล่างว่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยให้คุณนอนแห้งอยู่ข้างบนเนี่ยไม่เห็นนะ ไอ้เหี้ยเยอะเลย มันไปรวมกันใหม่กลับมาเยอะเลยนะไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
เอาไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย
นัวนัวมากมันนัวเกินไปนัวเกินไปนัวเกินไปข้างล่าง
อุ้มลมหน้าเสาธงเลย เฮ้ยเอาลงไปข้างล่างก็ได้เอาลง
เชี่ยนัวเกินไปอ่ะแต่ลองมาทำมันตาย
ยังไม่หมดเขายังไม่หมดอย่าเพิ่งอุ้มอย่าเพิ่งอุ้มเขายังไม่หมดเขายังไม่หมดเอาให้หมดก่อน
เยอะเยอะมันเยอะ
หมดหมดอุ้มรวมเลย
คนเขาเยอะกว่า
ใช่เยอะกว่า เยอะมันเห็นมันขับรถบัสมาเลยไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
มันอุ้มมาว่ะเหี้ยมันอุ้มเหี้ยมัน
กระจอกเลยอ่ะโห
มันเลื้อนมันเลื้อนมันเลื้อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเลื้อนไอ้สัส
เอ้ย
แอบมองเธอเอาเปิดไมค์ไม่ได้ดีกว่า
โอ้ยเหี้ยจนตอกไอ้สัตว์
น้องจนต่อ
ทุเรศอะแต่ละตัวไอ้เหี้ย
อุ้ย รองประธานมันยิงตัวฆ่าอยู่เลยอ่ะรองประธานยิงตัวฆ่าอยู่
ใครอุ้มกูเนี่ย
หลานเป็นคนตีรองประธานอ่ะ4-5 คนมานัวหลานตีแต่รองประธานอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันก็มัดรวมไม่ใช่เหรอ
จะต้องมีบ้าง
เอาอุ้มกูไปไหน
กูจะสอนวิธีการบัฟมึงก็บัฟด่าไอ้หน้าข้อศอกหมาอย่างเงี้ยก็ได้
บับด่าหน้าก็สอบหมา
หมาไอ้สัตว์ได้หี
เขาบอกควาย
ได้หีสัตว์
ฮะ
อยู่ไหนอะอยู่หัวแดงอยู่ไหนอะ
เขาบอกควายที่หมามยาควายสมองควายสมองหมาเนี่ย
เหี้ยอะไรกันเนี่ยเหี้ยอะไรกัน
มาด่ากูละ
เหี้ยไอ้เหี้ยสมองแบบยาควายสัตว์คนใส่บัว
เดี๋ยวอุ้มหัวแดง
ไอ้เชี่ยมีเปิดเพลงให้ด้วยสัตว์
เอ้ยถ้าสมมุติว่าเรา
ใครโดนโกนหัวบ้างวะกูไม่โดนแล้วเนี่ยกูรอดได้ไงวะเนี่ย มันมาอีกทีเต็มเลยเว้ย โรงเรียนโดนยำเละเลยฮะ โอเคเดี๋ยวไฟนี้ผมว่าจะขอจบไว้แค่นี้กันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยว น่าจะมีคอนเสิร์ตอะคืนนี้ผมว่าจะมาทำตอนคอนเสิร์ตอีกทีนึงนะ story คอนเสิร์ต ตอนนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ มีกระดกมาแก้แค้นกระดกมาแก้แค้นเต็มเลยนะ <laughs> ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอปืนนะผม see you